สวัสดีครับนะฮะนี่คือสาวสวยครับนะที่เดินทางมาจากไหน
มาจากไหนนะ รัชดา19 ค่ะ
รัชดา 19นะครับชื่อว่าน้อง
โฟกัสค่ะ
โฟกัสนะฮะติดตามพี่แจ็คนะฮะมีคนแนะนำว่าพี่แจ็คทำลักยิ้มสวยนะฮะ
ค่ะ
คนชื่อโบก็แนะนำมาอยู่ไหนไม่รู้นะฮะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาทำลักยิ้มกับแจ็ค ดอสันนะฮะนะคิดว่านะฮะ1 เดือนผ่านไปนะครับต้องมีลักยิ้มให้พี่เห็นนะฮะแล้วก็ปฏิบัติตามที่พี่บอกเดี๋ยวเอาไลน์ไปนะฮะส่งรายละเอียดไปปฏิบัติตามนั้นเลยแล้วเราจะสวยครับนะฮะเพราะเราเป็นคนสวยอยู่แล้วครับนะเอ้าตามน้องโบมาครับนะฮะ
ค่ะ
กล้องเดินนะฮะคนพร้อมนะครับแล้วก็ฮะตัวเราอย่าบังแสงครับเราไปอยู่ข้างถ่ายได้เหรอ ไม่ถ่ายยืนอยู่โน่นนะครับนะ โอเคอ่ะมาโอ้วางได้วางได้เอาว่าวางนี่วางนี่วางนี่เดี๋ยวพี่หยิบ
พี่คุยเยอะจังหนูตื่นเต้น
เอามา เอาอาปากครับนะไม่ต้องตื่นเต้นครับนะ เอ้แก้มหนาจังวะฮะไม่แน่ใจเว้ย ผ่อนคลายครับ มันไม่เจ็บหรอกครับนะฮะกับพี่แจ็คไปที่ ครับเพียงขอให้เป๊ะๆนะครับนะโอเคนะฮะได้นะฮะของเราเป๊ะนะครับนะฮะ ก็คือไม่เหมือนของโบเขานะฮะโบเขาจะฟิตเกินไปนะฮะครับของเราไม่ฟิตนะฮะ ของเราออก1 เซนครับพอดีนะฮะครับนะหุบปากครับนะ เจาะร้าน Jack Dorson มันไม่เจ็บอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัว
แต่มือพี่เบา
นะฮะอ่ะนะฮะแต่ไม่จมหรอกของเราฮะของเราเป็นคนแก้มป่องเฉยๆแต่มันเหลือเยอะอยู่นะฮะเหลือเยอะอยู่ครับนะฮะแต่เวลาลองยิ้มดูเนี่ยนะเห็นป่ะมันจะเป็นลักยิ้มนะครับแต่ไม่จมนะครับไม่ต้องกลัว นะฮะ โอเคต่อเลยครับต่อเลยคนอื่นรอเยอะครับ ครับผ่อนคลายครับน้องโฟกัสนะฮะครับนะ อ้าปาก ครับสวยครับนะฮะออกได้อย่างพอดิบพอดีนะครับนะฮะครับ อ่ะหุบปากครับ หมดหน้าที่ของพี่แจ็ค ดอสันแล้วฮะครับนะฮะก็คือที่เหลือเราต้องรักษาดูแลนะครับนะฮะ
อืม
ข้อห้ามข้อแรกนะฮะห้ามมกเด็ดขาดนะครับ1 อาทิตย์แรกห้ามมกนะฮะห้ามใช้อะไรกับปากนะ
ดีนะไม่มีผัว
ไม่มีผัวนะฮะ ครับก็อย่าชนอย่าเกี่ยวอย่ากระแทกแค่นั้นเองนะฮะครับเดี๋ยวพี่จะปิดกล้องก่อนนะฮะเพราะว่าจะใช้เวลานาน นะครับ น้องโฟกัสครับนะฮะลืมตานะฮะแล้วก็ดูกระจกครับนะฮะยิ้มให้กับตัวเองมีลักยิ้มตั้งแต่แรกเจาะแล้วครับเจ็บไหมครับ บ๊ายบาย โอเคครับนะ